น้องจ๋ามากินข้าวเช้าข้าวเพลข้าวเที่ยงนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยพี่น้องจ๋าบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ก็สิกินทั้งเช้าแล้วเพลไปเลยนะจ๊ะเนาะ
อยากไปทำงาน
มีอันอันนี้มีไก่ย่างจ้ะส้มตำจ้ะ ส้มตำไก่ย่างแคบหมูจ้ะผักมามาตั้งกล้องกินกันเลยนะจ๊ะเนาะ มีข้าวเหนียวพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋านี่ข้าวเหนียว ไก่จ้ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวนะจ๊ะ ตั้งกล้องกินกันเลยนะจ๊ะเนาะจะแซ่บบ่พี่น้องจ๋าน้ำลายแพรวาแตกหิวข้าวแห้ง หิวข้าวจนสั่นจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าสิเที่ยงแหละสิบเอ็ดโมงครึ่งน่ะบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ อันเรื่องของเรื่องมันซักผ้าหัวแต่เดียวพี่น้องจ๋าพี่บ่แม่นว่าแขกเข้าหลายเด้ซักผ้าอัน ฝนมันตกพี่น้องก็เลยบ่ได้ซักเพิ่งสิซักเทื่อเดียวเพราะว่าของเก็บฝนนำจ้ะมาตั้งกล้องกินเลยนะจ๊ะเนาะ ดีพี่น้องบ่สู่ทุกคนบ่สมองสุบอนมากินข้าวนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อเสียงก็สิบ่มีเลยพี่น้องจ๋าหิวข้าวแห้ง กินข้าวเช้าก็สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย อันข้าวเหนียวนี่นุ่มๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามีอัน ส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำอันขนมจีนจ้ะผักกินกับแบบอันนี้ก็ ที่เด็ดอยู่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ไก่ย่างจ้ะพี่น้องจ๋า ไก่ย่างอยู่ปั๊มจ้ะปั๊มไอ้เอสโซที่หรือปั๊มอิหยังเนี่ย มากิน อืมหวานค่ะพี่ โอ้ยเนาะ สั่งจะได้ว่าว่าหวานเจ้าคือเฮ็ดให้ข่อยหวานแม่ใหญ่เอ้ย มันก็สั่งมาหวานจะสิส่ำใดล่ะ มันกินทั้งจมคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ต้องสั่งมาบ่หวานเลย บ่ได้ละ อืมสั่งบ่หวานค่ะ สั่งบ่หวานหวาน เอาไปว่าไปสั่งเพิ่นมาบ่หวาน บ่เผ็ดเพราะ มันกินหนาว่า
เอามาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไม่จะทำ อืม กินจนสิอิ่มอ่ะ มันจะสบายดี ว่าอยู่ไง อื้อหือ มันบัดจะหามไปกินเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินเนี่ยจะไปซอยงานเพิ่น งานเจ็ดมหาศาสตร์ สาวลาวกับบุญขเวทเนาะ แคบหมู ไปหาเห็ดเรามาข้างนี้ ลมมือมืออยู่ ไก่หยังกินได้กินได้อยู่
ได้อยู่
เพราะว่ามาไก่เจ้านี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมันบ่เค็มโอ้มันบ่หวานพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มักใส่เพิ่นบ่มักใส่น้ำตาลมักหลาย คือไปตอนโลด ข้าวเหนียวเขาก็นุ่มเนาะ มักแฮง อืม ไป ส้นกล้องข่อยไม่ใหญ่นี่ อันเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันไปเลยทีเดียว นี่แห้งเหรอ แบบนี้ อืมโอ้ยเนาะ เอาออกมาบ่ได้ข้าวนั่นมันใส่จานนั่นอย่าไปเหียนนำกัน มาบอกก็บ่เฮ็ดอิหยังก็ได้ มึงวัดมึงสิหามึงถิ่มน่ะ อื้อฮะ ขอร้องก็สิเฮ็ดหวานแท้บัดน่ะ อืมเนาะ
น้ำ
คือไก่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ บ้านติดถนนใหญ่ก็สิยินเสียงวับวับเด้อพี่น้องเด้อ บ้านติดถนนแม่เนาะ ทั้งลมพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งลมทั้งฝน มานี่ กินบ่เป็นหยัง ใส่ผงชูรสให้ดู อันนี้อันเดียวกระดาษไว้หมด เชื่อยางเสร็จ
มาตักน้ำมา
อือ เออ
มาขอ
งงงงงเนาะ
จ้า
มาเนาะ
ถอย
นั่นเด้อ บอกถามว่ามาเรียกมันสิ อันนั้นเด้อ มาเรียกมันสิให้ลูกค้าเนี่ย ข้าอยากจะนำการเมือง แล้วเรื่องจะขึ้นกับมันนอน ไป แมวทั้งหมา เอาน้ำให้พี่เป็นพร้อมท้องขวด ยังขอความเขา ยังขอความเขาเป็นว่าผล เจ๊เอ้ยมากินข้าวเหรอเจ๊ มังรู้เงินเขายัง อืม มามา แรกน่ะไปพี่กันพอ มันสัญญาเนาะ ไป อืม มาผ่านตำหุงมัน แต่ความหวาน ไปซื้อมีซอยงานเพิ่นก็บ่มีหมด นี่ออกต่างหากก็ไว้สักกระแสแบบนี้ มาผ่านตำหุง ขาดทุกอย่างเลย ไม่เห็นอย่างไร
มองล้างคอ
ที่รออยู่บ่
ไม่บอก
อาบน้ำ เนี่ยอาบน้ำซอยงานเขา มันก็วางของฟูเนาะ เหมือนหนู ยกไปรู้ ข้ามไปกันว่า ไป เอ้ย เรียกว่าเขามา ครับ หมูว่าตูดแม่ว่าตูดไก่ ถ้าตูดไก่ให้มาเลยพี่น้องเคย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  ไป ส่วนกล่องเขาแตกแล้ว เจ้า ตำปลาเด็กอืมตำ ส้มตำท่านป้า น้องไม่รู้จัก หมอห้ามกิน ปลาร้า ก็ให้ป้าให้มะขาม ถือขึ้น อืมจะให้หรอก ครูเอาอยู่
พูดอีกแล้ว
แล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วจ้า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินนะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า